บันทึกการเดินทาง
สวัสดีในเช้าวันใหม่ค่ะ คนที่นี่นะคะก็จะตื่นกันแต่เช้ามากๆเลยค่ะ เพื่อที่จะไปทำไร่ทำสวน
วันนี้วันที่สองกันไปไล่ ไปทำอะไรกันนะ เอาไปปลูกมัน มันสับปะหลัง
บรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะใช้รถแบบนี้ในการเดินทางไปไร่ไปนา
นี่คือโชเฟอร์
ไปทำสวน ซึ่งเส้นทางนะคะก็ไม่ได้เรียบ ก็จะครุขระมีลงดอยขึ้นดอยบ้าง แต่ว่าคนที่นี่ก็ก็จะขับ ไอ้เจ้ารถนี้นะคะ ไปไร่ไปนาไปสวน นี่คือครั้งแรกนะคะที่ได้นั่งรถแบบนี้ ก็สนุกมากเลยค่ะ ตามประสาคนที่ไม่เคยนั่งอย่างเรานะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะคะ มีฝนตกหนักก็เลยทำให้เส้นทางที่เราต้องไปได้ประจำเนี่ย มีโคลน เดินทางลำบากนะคะ วันนี้คุณพ่อก็เลยต้อง ขับด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ การที่มีรถใช้อย่างนี้ก็ทำให้สะดวกขึ้นมากๆเลยค่ะ คนขับนะคะต้องแข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆก็คือต้องรู้เส้นทาง แล้วก็มีความชำนาญด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเส้นทางนะคะจะเป็นแบบนี้แต่เราก็กลัวอยู่นะ ก็แอบมีเกรงนิดนึง แล้วก็เอาใจช่วยคุณพ่ออยู่ห่างๆ คุณพ่อนะคะก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่ารถมันคว่ำนะคะ ก็ให้รีบกระโดดแล้วก็หนีนะ ไอ้เราก็ทำไงดี ใจเต้นตุบตับ แต่ก็พร้อมเสมอนะ พร้อมโดดค่ะ และแล้วเราก็มาถึงไร่กันสักทีนะคะ บรรยากาศรอบข้างก็สวยมากๆเลยค่ะ ดอกไม้นะคะก็บานต้อนรับเราเลย ตรงนั้นก็มีหมอกนะคะ โอบล้อมไปด้วยภูเขา นี่ อย่างงามอ่ะ เห็นไหม บรรยากาศสุดๆไปเลย อากาศก็สดชื่นแล้วก็เย็นมากเลยค่ะเราเนี่ยนะอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ ดีจริงๆไม่ได้โม้ค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการปลูกมันสำปะหลัง คุณพ่อก็จะเป็นคนเจาะรูนะคะ ส่วนเราก็เป็นคนเอามันสำปะหลังที่ตัดแล้วเนี่ย ใส่แต่ละรูแต่ละรูนะคะ มาทำไร่แบบนี้นะคะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือส้มตำสุดแซ่บจ้า
ดูกรอบๆมัน กินยามว่าง
ความแซ่บนะคะหลักร้อยค่ะนั่งกินชมวิวหลักล้าน เป็นไงล่ะ โมเมนต์แบบนี้นะคะหาได้ไม่ง่ายแล้วนะ นานๆทีจึงจะมี
ภาพสดใสมาก วันนี้เจ๊ใหญ่ทำอะไรกินคะ
ไก่ต้ม
ไก่ต้ม
เอ้ยใช่ไก่ต้มม้งนั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าถ้าไปเป็น อะไรนะสะใภ้ม้งต้องทำเป็นนะ ใช่ไหม
โอเค
แต่ว่าอันนี้ทำไม่เป็นนะ ทำแบบอู้กระเด็น
นี่ค่ะทิชชู่
กับชิ้นเดียว
เออ จะได้กินไหม
เข้าไปอาบน้ำยังอ่ะ
อาบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
yes อันนี้นะคะก็เป็นหม้อ ต้มไก่ วันนี้แม่ค้าไก่กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวอ่ะ เหลือสองตัวอีกตัวนอนอยู่นี่หรือเปล่า
เล็งให้ถูก ไม่งั้นเดี๋ยวจะเบี้ยว
สวัสดีค่ะกับเช้าวันใหม่นะคะวันนี้อากาศดีมากๆเลยท้องฟ้าแจ่มใสลมเล็กน้อยไม่ร้อนนะคะวันนี้ก็จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศรอบๆบ้านเราอันนี้บ้านเราเป็นสองชั้นอย่างที่บอกนะคะอากาศเนี่ยดีมากเลยค่ะในบ้านเรานะคะก็จะเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ได้เรียบร้อยแต่ก็เป็นวิถีชีวิตที่เราอยู่กันอย่างนี้ไม่ได้มีการ
มันไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ
จัดระเบียบอะไรให้มันมากมายก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่เครียดเนาะ
หน้านี่คล้ำมากเลยเหมือนดำมากเลยอ่ะ กูกูเอก็มวยเจ้า เจ้าหาอ่ะ กูฉีกูกูเอ ไปไหนพี่ลิน เรากำลังจะไปตกปลา ตกปลานี่พ่อพาไปตกปลา
ดูฟ้าฝนก่อน
ฟ้าฝนเป็นใจ
ไม่เป็นไรตากฝนชุ่มใจชุ่มใจ
ของเก่าจั่วใจ
มาทำรอที่หลัง
เออ เตออีเสียมานี่เก๋เราต้องเลยเกาหยอก
嗯，
นี่ ทำไปไปกับพ่อ ไป
มันแกเปิดแล้ว
我要去呢，我做了，嗯嗯，我山这么不这哪去？
พ่อเป็นตัวอย่างไปแล้วไปแล้ววิ่ง
ไม่เอาเลย
ไม่เป็นไรโทรศัพท์เพลินกันสั่น นี่คือโรงเรียน เพลินนั่งชิมามานั่งไหมมานั่ง
ยากอุ้มลูกไว้
ขวดน้ำเหรอ ไหนดูดิ
อุ้มเด็กอุ้มเด็กเลย
โอ้เด็ก
อะไรไม่ดีเหมือนอุ้มเด็กอะ อุ้มเด็กเนี่ย
ขวดน้ำ
อย่าระวังลื่นนะ
เออ ระวังนะเธอ
มีจับได้ไหม
วิ่งแล้ว เฮ้ย ไปรีบมาแล้ว เบรกไม่อยู่
ก่อนที่เราจะตกปลานะคะ
อาจารย์
คุณพ่อก็จะหาเหยื่อล่อคือไส้เดือนนะคะ ใกล้ๆบ่อตกปลาก็จะมีลำธารเล็กๆไหลผ่าน
นะ
ซึ่งชอบลำธารนี้มาก
เออ เออ
คุณพ่อก็เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ
อืม
ที่จะหาเหยื่อเราก็ ชมนกชมไม้ไป ถ่ายรูปไป
ลิน
อะแชะสองแชะ
你这也都叫这样，啊，
อืม ตัวตื้อ
ทำไม
ตัวน่าเหรอ
这个
พลินเธอคนแรก ไปเลย
เห็นเยอะ
ลองดูแล้ว
ไปนู่น โยนไปนู่นเลย
อุ้ยมาเร็ว
เออเออนั่นแหละ
这个
กินเลยกินเลยเจ๊
不难呢，
ฮะ
不能再去熬个哪去了？
อ๋อตัวนั้นตื้อตาเหรอ
啊啊，
เออเออรอรอ
啊，我把它再找下不，
เออปอปุ๊บไป
我们这做。
วิวไปโอ
哎呀，
ไปต่อ มุ้ยจ้าเออนอนเหรอ
嗯，哦哦，
เอออุ้ยนอกะ
那走，
อุ้ยนอ
那住上，
จู ว้า
嗯，
เฮ้ย
嗯，
เออ อุ้ยนอ
嗯，不通了，
ฮะท้องไงแคลินกระมังอยู่ไหนอะ
嗯，
นี่
เอากระมังมา
嗯，没没不没没看，
เฮ้ย
嗯，
เดี๋ยว
แคลิน
没说你
ยัง
เฮ้ยกินแล้วกินแล้วถ้าดึงเลยดึงดึงเฮ้ยหลุดแล้ว
不能啊。
ไม่ได้
หลุดแล้ว
你这是菜啊！
มันกินอันนี้หมดแล้วอ่ะ
哦，
อี จ๋า โอ้ยมันดึงแล้วเธอไปเราดึงดึงดึงเลยดึงเอออย่างนั้นแหละ มาฝั่งนี้เออ
เออ นี่
เอออุ้ยตัวใหญ่เหมือนตัวเมื่อกี้เลย
ยังไง เห็นไหม
嗯。
เย
นะอ่ลิส
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกคือหน่อย
ตัวแรก เออเออยกขึ้นสูงๆนี่ไม่เห็นนะ
แต่ต้องให้มันกินแล้วให้มันดึงนะไม่ใช่แบบ
เออ
เออต้องให้มันดึงก่อน
那这以后做高时间的这么煮进去了，要那没在家嘛，
เฮ้ เออตายไปโอ้
这那样，
อุ้ย
喂，哎，
อีเด้ได้บลงตัวเตอีอีสีชอก็เต
嗯，
มันกระตือมันเหยียบเลย
哎，你那要我，反正我嗯，
เออ วันนี้ไม่อยู่
要能搞啥空不好不啦，不是吗？
อืม
喏，
เออ
嗯。
ยินเย้
ไหนระวังมันตกนะ
ได้ปลาแล้วตัวที่สอง ตัวที่สอง
包没的，
ต่ออี
哦，到到，
เฮ้ย
哦，到了，嗯，我就落了，
อืม
先ถ่ายไอ้ไม้จ้าไม้เตาตัวเท่าจีตัว
เออ
ว้าว
โอ้ยดึงมาดึงมา
เย้เย้เย้
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
บอกว่ามันมันติดตั้งนานแล้วแต่มันไม่กระโดดกระโดด
อืม เอาตัวน้อเสื้อมา
เออ ลิงกันเลย วางเลยลิน ประเดิมด้วยพี่นะ
ถ่าย จะถ่ายไอ้ตัวนู้น
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เออ
อย่างนี้นี่ติดง่ายแต่ว่าถ้าไปต้องไปแม่น้ำใหญ่
เออ น้องปลา
อุ้ย เป็นไง
คนป่า
ตุ่ม ตุ่มตุ่มวู้
คนป่า
โอ้โหกัญญามดแดงเต็มเลย
เนาะ
กัดขา
ระวังนะ
哎，这桥，他娘的旁边我们叫怎么讲？我家倒嘛个到口吃不
ลอง
他娘的，
ระวังนะมันกัดแล้วมันจะคันแบบ
看嘛，你我也没看嘛。
กัดหรือยัง โดนกัดหรือยัง
โดนแล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งโชคดีของไพลิน
คิดเลย
ผู้โชคดีวันนี้คือไพลิน มองกล้องนี้ ยิ้มหวาน
ปลาตัวหนึ่ง
เอ้ยได้กี่ตัว
อืม
ฉันฉันได้สามตัวมั้งเธอได้กี่ตัว
อืมสมบูรณ์
ไป
嗯，你这都放开个呢，太多我去。
พี่
เป็นคนตก
ยก นี่ดิ ขนน้ำ
我靠，
ไปไปไป
你你不做这，
อย่ามาตุกปลาจีนเนาะนะจ้ะเนาะ ไป
ไม่ได้เลย
นี่สวัสดีค่ะมานี่
งั้นได้เดี๋ยวที่
จะไปไหนมานี่เรา
我找不没
ชันมาก ใบกล้วยใบเดียว นิดมาเร็ว
ได้กันอ่ะ
ฮะ
อันนี้
อะไรอะ
ต้นกระเจี๊ยบอยู่นี่
กระเจี๊ยบเหรอ
จี๊ดเดียว
จี๊ดเดียว ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้หรอก ใช้สูตรแม่เอา วิช พอขึ้นได้ไหม มาฝั่งนี้ เร็ว
รอดไหมนะ
ไปไปไป ถึงบ้านแล้วเย้
嗯，头嗯，我走过了吗？去哪里？
ลินเหนื่อยไหมลิน <laughs> ไม่เหนื่อย ไปทำปลาไป เอ้ยไม่ใช่ดิ ไปทำไก่กินใช่ไหมแม่เนาะเนาะ
ใช่เหรอ
มัวไก่หน่อยอ่ะ
ai được
ไก่ของแม่
ờ ô lên đó
เออว่าไก่หน่อยไป ไปฆ่าไก่ก่อน
那在剪了。
เออ ตัวไก่หน่อย
我我这个，我这个电脑那个主播，啊，嘛摸，
เออ
还没到，做这个很早就烧药。
เออ เล่นไป ไปไปฆ่าไก่ข้างล่างนู่น
เราต้องไปจับไก่กันนะ
ใช่
เราเราก็คิดว่า คุณแกงไก่กิน
ไก่กินไก่ก็
อันนี้แหละค่ะเธอต้องฆ่า
ไก่ เธอฆ่าไง
ฮะ
เธอฆ่า
โอเคเดี๋ยวให้เจ้าบ้านเขาเป็นคนเอามีด เฉือน เอาเป็นไง เธอได้คนช่วยแล้วเธอไม่ต้องกวน
หืม เนี่ย อยากจะอ้วนก็มาเคยอ้วน
โอ้
จะอ้วน
จะอ้วน
อืมไปไป เธอทำปลาเป็นไหม
ฮะ
ทำปลาเป็นไหม
ไปจะจะให้ก็สีกลัว
จูจ้าอ้วน
เอา เนี่ยตายแล้ว มีสองตัว
เอาผมมากันชื่อ
มีหลายตัวยังไม่ตาย
จีมั่วจีมั่ว
เอาขี้ออกก่อน ไปกินกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ตายยัง
ตัวไหนดิ้นดิ้นไม่ตายตัวไหน นิ่งแล้วตายแล้ว แค่นี้นะนี่น้อยอะไรเนี่ยนะ
อืมก็
ช่วยทิ้งค่ะแล้วค่อยล้างสายที
วางนี่วางนี่
โอ้ย
อย่ามาไทยอ่ะ
chỉ là thay kịp lá đi bà ta mày ô chứ mồ ô con mồ
ได้เปล่าเนี่ยเธอมีดใหญ่ไปปะ
โอ้ยไม่คมเลย
มานี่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 อันนี้พ่อเพิ่งรับเมื่อกี้ โอ้ยอย่าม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 า
พาไปข้างๆนี่ได้
ก็ใช่ไงพอแล้วแค่นั้นพอแล้วขี้มันออกโหมือเธอไม่ก็เสียว เอาอันนี้ไว้ฟันออกไว้
แต่โอ้ย
ปลาไอ้ไก่ไก่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีอาหารปลาด้วย กินไปเยอะเลยอ่ะ
เธอตัวต่อไปเนี่ยท้าทายเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ปวดจริง
ย
เธอมันมันจะ
โอ้
มันจะแทงมือเปล่าเนี่ย
เธอฆ่ามันตายก่อนเอานี่เอานี่ทุบ
ใช่ไง
ทุบมัน
เสตัวก็มาละตัว
จะได้กินปลาไหมเนี่ย
เอาออกให้หมดแค่นี้เหรอ
ใช่เอาขี้ออกแค่นั้นเองเธออ่ะ ตัวต่อไป
我这多了几这嘛，
เทก็เท
推起嘛。
โอ้ยเดี๋ยวมันดีอ่ะ
เออตัวเดียวตัวเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> 你เอามันเหรอ
อุ้ยเอาไป เธออย่าไป
จูเกีย
อย่าไว้
จะได้กิน
โอ้ยเธออย่าไปเออ
มันตัวเล็กเนี่ยเออฆ่าเลยนะ
เอออย่างนั้นแหละฆ่าเลย
ไม่อาจจะไม่จะเจียจงตะหอมินใส่
เออเออ รีบ
จะเจียจะเราเรา
นะไม่ทันแล้วผ่าท้องเรียบร้อย
เอาขาออก ตัวเนี้ย
ฮะ หน้าฉันไม่เหลือแล้ว
ตายยัง
ตายแล้ว
เออตายตายตาย เธอเหยียบเหยียบเหยียบมัน เหยียบไปแล้ว
กินยัง
จงตะหอมาแม่เมื่อจะเจียจงเจียตะหอมา
โอ้โหน้ำ
ได้เจรอได้ตาโอ
ไปผ่าท้องผ่าท้องมันเลยผ่าเอง
จะได้กินไหมเนี่ย ไม่
นี่ผ่าได้แล้ว
ก็เอสุดเนี่ยเจียวันนี้ลงใจก็จะเต้าเลย จ้า
เอออย่างนั้นแหละ
จะได้กินไหมเนี่ย
อุ้ยระวังมือเธอนะ
หืม ให้ตายก็พอแล้วมั้ง
มันเอา มันทำดิ
เขาจะมาว่าตรงไหนตาจะมา
ตายยัง
ตายแล้ว
อืม
รถตายแม่รถตายกูมูเด้ อ่าเนี่ยก็เขาหลอกกูหลอกแค่นี้กู
อืม
เปล่าอ่ะ
อ่าอ่าเนี่ยโอ้ย
มันจะตาไข่กลัวอันเด้มามามั่วจู่หลอกจะเราดีเขาปลามามั่วเชอ
อืม
มั่วเอ พริกไทย
อืม
พริกไทยตะไคร้
อืม
ผักชี อืม
ลุกไปตั้ง
ไก่โอ้
นะคะดีครับพี่เนี่ย
อืม
เออ
เป็นจะตั้งไฟ
ไก่โอ้
แล้วก็ปรบมือ
อืมไม่เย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 ่โอ้ฟ้า
ฟ้า
เราตาเจโตไปเจอเนี่ยโตไปเจอชั่วโมง
อ๋อ
เอาชั่วโมงอ่ะ
อีชั่วโมงสิเจนอ
ชั่วโมงจะนั่นแหละ โอเคอ่ะ
โอเค
ศูนย์แม่
น้อยไหม
อ่ะ